สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ วันนี้ปิ่นมีสินค้าใหม่นำเสนอค่ะ พี่สีแดงแรงฤทธิ์รถแทรกเตอร์ยันม่ารุ่น อี เอฟ สี่เก้าสี่ ที ค่ะ ตัวนี้เป็นรถแทรกเตอร์ยันม่าขนาด สี่สิบเก้า แรงม้า เครื่องยนต์เป็นดีเซลสี่สูบ Direct Injection ตัวระบายความร้อนด้วยน้ำ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ซีซี ขับเคลื่อนสี่ล้อ สี่ ดับเบิลยู ดี สองเพลานะคะ กับสินค้าใหม่ของเราพี่สีแดงแรงฤทธิ์เร็วกว่าแรงกว่าคุ้มค่ากว่าด้วยยันม่า สี่สิบเก้า แรงค่ะ ตัวนี้มาพร้อมกับชุดใบมีดดันดินหน้าแบบคานล่างนะคะ ด้านหน้าเราใส่ชุดใบมีดดันดินหน้าแบบคานล่างให้ ด้านหลังนะคะ ตัวนี้เราเกาะเป็นผานห้าโคงหกนะคะ เป็นผานห้าคูณยี่สิบสี่ใหม่จาก แอล ซี เอส ให้นะคะ ตัวนี้เป็นผานห้าโคงหกใหม่จาก แอล ซี เอส นะคะ กับสินค้าใหม่ของเราพี่สีแดงแรงฤทธิ์ อี เอฟ สี่เก้าสี่ ที นั่นเองค่ะ รถจดทะเบียนปี ห้าหก นะคะ เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมชุดโอน หล่อๆแบบนี้ในราคาเพียง สามแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ ตัวนี้ สามแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะ ท่านใดที่กำลังมองหาอยู่สำหรับยันม่า สี่สิบเก้า แรงนี้ค่ะ หน้าร้านมีสินค้าเข้าใหม่อีกหนึ่งคันแล้วนะคะ ชมกันอย่างใกล้ๆเนาะ ตัวนี้ยางหน้านะคะ เราใส่ยางใหม่ให้นะคะ ยางหน้าเป็นยางใหม่เบอร์แปดขีดสิบแปดนะคะ ส่วนยางหลังเป็นยางเดิมคู่ตัวค่ะ ดอกยางสูงสภาพสวยใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะคะ สิบสามจุดหกขีดยี่สิบหกนะคะสำหรับตัวยางหลัง มาดูด้านท้ายนะคะ ตัวนี้ด้านท้ายงามๆเลยค่ะ นี่ค่ะ เช็คเรียบร้อย ไม่มีรั่วไม่มีซึมนะคะสำหรับคันนี้นะ พี ที โอ พร้อมใช้เลยนะคะ เกาะตัวโรตารี่สูบน้ำพ่นยาได้เลยนะ นี่ค่ะ พี ที โอ สวยๆเลยนะคะ งามๆกันเลยทีเดียวเนาะสำหรับคันนี้นะคะ ด้านหลังเราเกาะเป็นผานพวนใหม่ให้นะคะ เป็นผานหกเอ่อเป็นผานห้าโค้งหกจาก แอล ซี เอส นะคะ บ้องผาน สิบสาม สามทับสี่นิ้วนะคะ ตัวนี้เป็นผานห้าโค้งหกใบยี่สิบสี่ใหม่นะคะ อันนี้ลองวางไว้นะคะ มอมนิดนึง ตัวนี้เป็นผานใหม่นะคะ อุปกรณ์หลังเนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมได้นะคะ จากกรอบเป็นตัวโรตารี่ตัวตัดหญ้าหรือผานบุกเบิก ปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมตามความต้องการได้เลยนะคะ ดูยางหลังอีกด้านหนึ่งนี่ค่ะ ยางหลังสภาพสวยนะคะ ยางเดิมๆคู่ตัวใช้งานได้อีกยาวๆเลย ส่วนยางคู่หน้าเราให้เป็นยางใหม่นะคะ ตัวนี้ รถสีสันสวยสดใสนะคะ เช็คเรียบร้อยพร้อมใช้งานทุกระบบนะคะ งามๆกันเลยค่ะ ปิ่นพาดูชั่วโมงทำงานนะคะ คันนี้อยู่ที่ แปดร้อยสามสิบ ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ รถสวยทำงานน้อย แปดร้อย กว่าชั่วโมงนะคะสำหรับคันนี้นะ ระบบเกียร์ตัวนี้เป็น เก้า เกียร์เดินหน้า เก้า เกียร์ถอยหลังนะคะ เดินหน้าถอยหลังตรงคอพวงมาลัยค่ะ ฉะนั้นขับขี่ง่ายมากๆ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power นะคะ เลี้ยวง่ายเบามือมากๆนะสำหรับรุ่นนี้ค่ะ บริเวณห้องโดยสารนะคะ นี่ค่ะ กว้างนั่งสบายนะคะ เบาะนั่งนุ่มๆ หลังคงหลังคาไม่มีแตกนะคะ ตัวนี้นะสำหรับยันม่าร์ สี่สิบเก้า แรงค่ะ หล่อๆกันเลยทีเดียวค่ะ ตัวรถพร้อมใบมีดดันดินาและผานไถใหม่ หล่อๆแบบนี้ในราคาเพียง สามแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น สามแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น เดี๋ยวเรามาชมวิดีโอการขับขี่ใช้งานกันนะคะ เรียกว่าสวยสมบูรณ์แล้วก็พร้อมใช้งานมากๆนะคะ ชมเครื่องยนต์กันอย่างใกล้ๆนี้เลยค่ะ สวยงามมากๆสำหรับตัวนี้ยันม่าร์ สี่สิบเก้า แรงนะคะ อี เอฟ สี่ เก้าสี่ ที หน้าร้านเรามีสินค้าเข้าอีกหนึ่งคันนะคะ ท่านใดที่มองหากันอยู่นะสำหรับรุ่นนี้นะคะ คันนี้รถจดทะเบียนปี ห้าหก นะคะ เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมชุดโอน สภาพหล่อๆงามๆกันเลยค่ะ ด้านหน้าเราใส่ท่อลั่นไปรุ้งให้ด้วยนะคะ ตัวนี้นะ รถสวยสมบูรณ์พร้อมใช้นะคะ มาพร้อมกับชุดใบมีดดันดินหน้า ด้านหลังเราเกาะเป็นผันห้าโครงหกใหม่จาก แอล ซี เอส ให้นะคะ หล่อๆแบบนี้ในราคาเพียง สามแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น สามแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ ถูกใจสภาพเรื่องราคาเราคุยกันได้ สอบถามสั่งซื้อได้เลย ร้านเราอยู่กำแพงเพชร มีบริการจัดส่งให้ทั่วประเทศนะคะ ปิ่นฝากกดติดตาม กด ซับสไครบ์ ช่องหนูปิ่นแม่ค้ารถไถไว้ด้วย แล้วเจอกันกับการรีวิวสินค้าคันใหม่ในร้านของเรา ขอบพระคุณค่ะ